ใช่
มีคนไหมมีคนไหมมี
มีครับมี
พี่ลงคนแรก ไม่มีแต่ต้องรีบเก็บปืนนะ
อืมเสือแปลงร่างอีก
มาเพียบเลย มาเพียบเลย แปดตัว ได้อยู่นะ
ไปได้
ใช่ใช่ได้อยู่ได้อยู่
ใครยิงอ่ะ
โอ้ตกใจตลอดพี่พี่ขอโทษผิดไปแล้ว เก็บอะไรไม่เก็บเก็บไฟก้าเนี่ยนะ จะรอดไหมเนี่ย สวย
ได้หนึ่งครับ
พี่ทำไมพี่
เหลือ
สวยสวยสวย
ทำไมพี่เตี้ยจังวะ
อะไรนะพี่
หึ
ถ้าทำไมพี่เตี้ยจังพี่
<laughs>
ไอ้ โคตรหนัก
ทำไมพี่เตี้ยจังจะรู้ด้วยไหมเนี่ยพี่ไปกิน กินอะไรเยอะๆนะพี่จะได้สูงๆอ้าวยิงตัวไหนก็น็อกเว้ยไปเข้าหามันเลยดีกว่าทั้งนั้นอ่ะ
อืม เกินไปไหม ยิงตัวไหนก็น็อกเนี่ย
เกินไปไหม
เหลืออีกตัว
หมดแล้วครับ ไอ้
จัดไป
ตัวนั้นก็น็อก
หมดที่ไหน เหลืออยู่อีกสองตัวอีก
เหลือ เหลือ
เอานะ
ตัวนึง
อีกตัว
อีกตัวนึง
อีกตัวเดียว
ตัวนั้นก็น็อกพี่ บนสะพานอ่ะบนสะพานมันน็อก ขึ้นไปลากได้ เมืองนี้เป็นของเราแล้ว ดังนั้นก็เราต้องดูบ่อยๆแล้วทีเนี้ย เมืองนี้เป็นของเราแล้วเนี่ย
น้ำน้ำมีเอ็มโฟน้ำเอ็มโฟ
I got supplies.
หนูไม่เล่น เอ็ม โฟร์ แล้วครับ
ทำไมอ่ะ
ฮะหนูหนูเล่น อาร์คอยู่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวนี้เป็นเดี๋ยวนี้เป็นหนูแล้วไง
<laughs>
ตัวเบลเลอร์เลย
หนูตัวเลย เว้ย หนูไม่ใช่หนูหนูหนูไม่ได้ตัวใหญ่นะหนูแค่น้ำหนักเท่าไหร่วะ ห้าสิบห้าเองฮะ
ร้อยโล
เฮ้ยร้อยได้ไง น้ำเป็นคนผอมนะน้ำไม่ได้อ้วนนะ ร้อยไม่เอา
อ้าวแกบอกว่าหนูน้ำหนักร้อยกิโลกรัมไง
อ๋อเออไม่เถียง
พูดไม่จบ
โอเคโอเค ไปตาม
วันนี้แบกสาว
วันนี้แบกสาวเฮ้ยน้ำไม่ได้แบกสาวสาวแบกน้ำ
มีหนุ่มคนหนึ่งมีหนุ่มคนหนึ่งไม่สาวทั้งหมด
<laughs>
อืม
มีหนุ่มเบอร์หนึ่งอ่ะชื่อเป็นหนุ่มส่วนเบอร์สี่เป็นหนุ่มน้อย
บักเถิก
ฮะหนุ่มน้อยเหรอโอเคโอเคหนุ่มน้อยก็หนุ่มน้อย
บักเถิกคืออะไรวะ
มีตัว
ใช่เป็นหนุ่มน้อย
มีมีมีตัวมีตัวลงมา
เฮ้ยฝั่งไหนครับ
โอ้ยมีตัวมามีตัวมา
ฝั่งไหนฝั่งไหนห้าแล้ว
ฝั่งนี้
Watch out!
โอเคมันมันโดดลงหรือมันวิ่งเข้ามา
โดดลงโดดลงมา
น้ำเห็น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  น้องน้องน้อง
จัดไป
ไวจังวะ
เดี๋ยวดูสิ ถึงว่าเดี๋ยวจะต้องมีตัวมาเพราะว่ามันมันก็อยู่เคืองเคืองวงอะนะ
โอ้โหโอ้ไปตีเขา <laughs> ไปทุบเขาเดี๋ยวเขากลับมาหรอก
ช้าง ช้างอยู่ไหนเอ่ย
ไรมันคือบอท
โอเค
เฮ้ยทำไมมันอยู่ไม่ได้วะน้ำบนน้ำแข็ง
รอบนี้ทำไมไม่ไม่มีใครมาตรงนี้เยอะเนาะ
บนเขานี่
มาแค่ตีเดียวเอง
มันมันเป็นอีเวนต์สองไงคนก็น่าจะอีเวนต์แรกก็คิดว่าอีเวนต์สองนี่พอเวลาตายแล้วจะมาอีเวนต์สองก็คงไม่มาแล้วเพราะว่า เออคงจะเตียวแบบคนมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยคงไม่กล้ามาพี่ก็คิดแบบนี้เหมือนกัน
อืม
ถ้าตายแล้วนะถ้าตายอีเวนต์หนึ่งนะถ้าจะมาอีเวนต์สองก็ไม่มาแล้ว นิกนิกมาเอาเออตัวฮิวมา
ฮะกระเป๋านี้หนัก
มานี่มานี่ มามามา
กระเป๋านี้หนัก
ได้กินไก่กี่
เอา
หนู
ตัวแล้ว
จะไป
เอาทุกที
ยังเลยครับ
หากัน
ไม่ต้องหาแต่หันมาข้างหลังเนี่ย ก็จะก็จะเห็นอ่าเอาไปเอาไปก่อนให้
กระเป๋าหนูหนัก
เผื่อจำเป็นจะต้องใช้
ปะเจ้า
เออช้างอยู่ไหนเนี่ย
มันเอาออกหรือยัง
ไม่ไม่เห็นนะฝั่งนี้ก็ไม่มี
ได้กินไก่เกมแรกอ่ะพี่มนต์ แล้วก็ พอหลังๆมาขึ้นได้มากสุดก็ที่สองแล้วก็จบเลยไม่ได้
อืม โน่นโน่นช้างอยู่โน่น ใช่ไหม
กระเป๋าสามอยู่ไหนเอ่ย
อ้าว ไม่มีซะงั้น
มี
รู้สึกว่าช้างมัน drop ตรงไหนนะแมมมอสอะแมมมอสมันดักมัน drop ตรงไหนนะ ปกติอะ
อ๋อเจอละเจอละนี่นี่แมมมอ สอยู่นี่
Watch out!
มาสครับขึ้นไปไปไปกัน วงมาแล้วบีบเรา
โอเค
เล่นกับคุณชายสามแมตช์เลิกแล้ว
อ๋อ ทำไมคุณทรายเป็นอะไรพี่ มันจะเข้านอนเหรอ สงสัยมันสงสัยมันไม่ได้เล่นกับคุณหญิงมันก็เลยออกแล้วมั้ง
ฮะ ใครอ่ะคุณหญิง
<laughs> ไม่รู้ เราหรือเปล่าเราเป็นคุณหญิงหรือเปล่ามันเป็นคุณชายไง
นั่นดิ เกี่ยวอะไรกับฉันฉันรู้จักเพื่อนแกแค่ในเกมเฉยๆนะ
ไปไป
ไป
ผมง่วง
เป็นน้ำแข็งเลยนะ
อ๋อง่วงเหรอ อันนี้ทำไมง่วงเร็วจังพี่ ผมก็สี่ทุ่มผมก็ไปแล้วสี่ทุ่มสี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่าๆผมก็นี่ละ ลง stream ละลง stream แล้วก็นี่ พักผ่อนเหมือนกัน
อ๋อนี่ stream อยู่เหรอ
ครับ
ก็หนูบอกแล้วไงพี่ไม่ออกคือ
ไอที่ ไอที่พี่พูดไปทั้งหมดอะพี่ถอนคำพูด
<laughs>
พี่ไม่ได้พูด
ไม่ทันละ
พี่ไม่รู้เรื่องพี่เมาพี่นอนนา
ก็หนู
พี่นอนนา
อืม
ก็หนูก็หนูเตือนไปหลาย
ไม่ทันแล้วมั้ง
พูดบอกพี่มีไปหลายรอบแล้ว
ทันไหม อ๋อพี่นอนนานะพี่ไม่รู้เรื่อง
เบรกพี่มีไม่รู้กี่
พี่เมา
<laughs>
บอกพี่มีไม่รู้กี่สิบรอบแล้วพี่มี
ไป
ไม่สนุก
ออกสื่อออกสื่อนะออกสื่อ
อ๋อไม่สนุก เนี่ย
เดี๋ยวจะท่องคาถาให้จะได้ไม่โดนเลสโซน
เหรอไม่ใช่ว่าจะกระหน่ำลงมาเลยนะพอท่องเสร็จ
<laughs>
อย่าพูดเยี่ยงนั้น
คนมันเคลื่อนมาหาพี่วะ
อะไรพี่
โอ้โหลงบนหัวเลย
หรือที่อื่น ยุ่ง
อือหือ
อย่างนี้
แต่มันลงเยอะจริงนะเนี่ยโอ้โห
<laughs>
เฮ้ยมีตัวมามีตัวมา
พี่วิ
ออยนัดด้วย
ลงได้แล้วพี่
สองตัวอยู่ในหลังบ้านอีกตัว
ในที่มีคนบาก
ในตี้มีคนบอก
สวย
ในบ้านเหรอ
อยู่นี่
มันวิ่งไปหลังบ้านอ่ะ
มีอยู่รอบบ้านนะวิ่งรอบบ้านดิ
มันวิ่งไปหลังบ้าน น้ำล็อกอยู่
ไป เราเอา ล็อกไว้นะล็อกไว้นะ
ตาย
หมด
กูไม่ได้ล็อกเลยตาย
หมดใช่ไหม
ตายครับตายตาย
โอเค
ไม่ได้ล็อก
อ่า
ไป ไปเล
เดี๋ยวลองขับเข้าไปเมตาดู
ในตี้มีคนบาปอ๋อพูดถึงผมป่ะพี่ คนที่บาปอ่ะผมใช่ไหม
<laughs>
เปล่านะเขาเป็นคนดีนะ
<laughs>
จริง
คนดีดี
ว่า กระตุกแล้วนะพี่
ใช่ไหม
มีรถตามหลังเรามานะ
อ่ะใช่เหรอ วนกลับเลย
ใช่
วนกลับเล่นมันเลยอ๋อจริงด้วยจริงด้วยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว วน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  กลับไปที่เดิม
โอเคครับ
ไป
โอเคครับโอเคครับ
อยู่ตรงอยู่ตรงต้นไม้ กำลังจะขึ้น นั่นแหละ
skin ปืนใครไม่รู้อะ
นั่นแหละอีสลัดผัก
ดีดี พอยิงปุ๊บมันกระเด็นออกจากต้นไม้เลยอะ skin ปืนใครเมื่อกี้นี้ ใครที่ยิงตัวที่อยู่ใกล้ต้นไม้
อืม น้ำน้ำน้ำ
มันกระเด้งออกแบบเหมือนไอ้นี่เลย
อะไรกระเด้งเอา <laughs> อะไรกระเด้ง
ตัวเอ่อ เนี่ย
ตัวมันเหรอ
ศัตรูเด้งเด้งออกจากหลังต้นไม้ใช่เด้งดึงเลยอะ
เหรอ ปืนมันแรงปืนมันแรง
ดีนะ
ไป
ว่าแล้วรู้สึกว่ามีคนตาม
อ่า สุดยอดใช่ครับพี่วิอ๋อไม่ใช่
แล้วเขียวมันไปไหนหมดวะ
ไปไปไปต่อไปต่อ
เขียวไม่มีเลย
มานี่มานี่แบ่งให้มานี่แบ่งให้มาอ่าพี่พี่ อ่ะ เดี๋ยวพาไปซื้อ
มาสิพี่
เดี๋ยวพาไปซื้อลูกกระสุนเขียว
พี่วิพี่วิเรียกพี่หน่อยดิพี่
ในอีเวนต์มีคน
ไป
พี่วิเรียกพี่หน่อย
หรือเปล่าวะ เหมือนเหมือนจะมีคนตกปะหนุ่ม
งั้น งั้นก็ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
กระตุก
งั้น
วนหาวนหา
ไม่ลงนะไม่ลง
มีรถมีรถ
ไม่มีนั่น
แค่วนเฉย
มีรถมามีรถมา
ไงนั่นไงขวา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 
Their vehicle is smoking. Help!
จอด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 
ๆเอานิก
จอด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 
เดี๋ยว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 
เร็วๆช่วยด้วย
ร่วงเลย นิกกลับมาพี่กำลังไปช่วย ตายแล้ววง นิกมีฮิวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มีมีมี
เดี๋ยวมึงเจอตู
ปั๊มยานะปั๊มยานะมันยังอยู่ที่เดิมปะ
ให้เพื่อน
ยังอยู่ที่เดิม
Help!
อุ้ย มันคมมันคมระวังระวัง
น้ำโดน
อืม เหลือ
อุ้ย ปืนมันแรง
เอาพี่วิมีชุบตัวเองเหรอ
ปืนอะไรอะ นิกพี่กำลังจะไปช่วย
ไม่ skin ปืนมันแรงกว่า
มี
พี่พี่พี่ปั๊มยาด่วน
มันเขวี้ยงระเบิดนะ
น้ำมีฮิวเหรอ
ปั๊มยา ไม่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 มี ระวังไม่ต้องถอยมาเล่นกับมันเลยให้พี่วิจับ พี่วิจับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ทัน
จับแล้ว
รถมันขึ้นมาแล้ว โอ้ ให้กูปั๊มหน่อยก็ไม่ได้มึงนี่เนาะไวเท่
ไม่ได้เรา เลือดไม่พอ
โหดูมันไม่กินปืนมันด้วยนะ
แล้ววงก็แรงแรง
อ่าดู